สำหรับคนที่ชอบซื้อหวยนะ อุกแทบสวยจนขาลอยแทบยืนบ่ไหวออกมาได้จังได้อุ้ยอุกหลายสิตายหา ตอนเศร้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นเย็นกินน้ำตาก็ย้อนหวยดังนี่ละก็เลยซื้อนำเข้า กะว่าสิเศร้าเศร้าสื่อแล้วลันนาโตนี่ดังคากเพิ่นว่าสุดท้ายอายต้องเศร้า ยามเฮาบ่ซื้อก็ถือเอาถือเอาก็เลยลองซื้อนำเขาเป็นไดละเฮาต้องเศร้าตามเคย โบราณเพิ่นเว้าซื้อหวยได้แต่กระดาษกันเก็บเงินไว้มาซื้อศาสตร์พอได้ปู กา กับแม่นละเนาะเพราะเบิดไปตั้งหลายพันพอได้ซื้อศาสตร์ปูซื้อพันคงจะมันผมว่า แต่บอเป็นอย่างงวดนี้ไม่ถูกไว้เป็นไรงวดหน้าค่อยว่ากันไหมงวดนี้เหตุใจหันละ สิจัดเก่งๆจนเจ้ามือเจ๋งคือว่าถึงหวยวันใดสิซื้อศาสตร์มาเหตุคือว่าโอ้ย ฟ้าเหลือ ฉะนั้นทุกคนที่ซื้อหวยซื้อเลขอยู่นะตอนนี้เลิกซื้อหวยซื้อเลขไปซื้อศาสตร์มา กันดีกว่า
ซื้อศาสตร์ไป